สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวจ้า วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่สองห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ากับแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่าจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้า จอยให้เด่นศูนย์หกเก้ารูดอยู่ที่หกแล้วก็ศูนย์จ้าผลสรุปจ้าหกตัวออกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ห้า สองตัวล่างชุดหกตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์มาตัวกลับศูนย์หนึ่งจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าเด่นศูนย์มาจ้า รูดศูนย์มาจ้า หนึ่งศูนย์เนาะจ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เฮเนาะจ้าหนึ่งศูนย์ สองตัวล่างเจ็ดศูนย์เนาะจ้าเจ็ดศูนย์มาตัวกลับศูนย์เจ็ดจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อจ้า ได้เฮจ้าเข่าเต็มเต็มล่างชุดหกตัวกับล่างชุดสี่ตัวเนาะจ้าสามตัวศูนย์สี่ห้าสี่ห้ารูดไปเนาะจ้า ยินดีกับพี่พี เอฟ ซีที่ตามแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าชุดสองตัวบนล่างเข้าเต็มเต็มล่าง ชุดหกตัวเนาะจ้าหนึ่งศูนย์มาตัวกลับศูนย์หนึ่งเนาะจ้าสองตัวล่างเจ็ดศูนย์มาตัวกลับศูนย์เจ็ดเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับเด่นศูนย์รูดศูนย์มาจ้าส่วนสุดสามตัวก็รูดไปเนาะจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ๋าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าจ้าวันนี้จอยให้เด่นอยู่ที่ เด่นหนึ่ง สี่ แล้วก็เจ็ดจ้ะเด่นหนึ่งเด่นสี่เด่นเจ็ด รูดอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็เจ็ดจ้าซ้ายรูดซ้ายวิ่งเนาะจ้าถ้ามักสีชอบสีน้ำสีไปรูดได้เลยเนาะจ้าเพราะว่าบางเถื่อบางข้างจอยอาจจะจับตัวรูดบ่ตรงเนาะจ้า หนึ่งมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่จ้าสี่มีสี่ศูนย์ สี่ห้า งวดก่อนสี่ห้าก็ออกไปแล้วเนาะจ้าแต่ว่า สูตรตัวเจาะจอยก็ยังคำนวณได้ห้าจ้าส่วนเลขเด่นจอยก็ยังคำนวณได้สี่จ้าส่วนสูตรตัวเจาะจอยก็คำนวณได้ห้าจอยก็เลยจับสี่ห้าออกมาอีก เผื่อว่าแนวทางสิออกมาตัวเดิมเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าแนวทางบ่แน่บ่นอนเนาะจ้า คำนวณได้ตัวเดิมก็ต้องเอาตัวเดิมเนาะจ้า สี่แปด เจ็ดมีเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด งวดนี้ได้คำนวณเบิ้ลเจ็ดเจ็ดจ้า เจ็ดแปด สามตัวจ้าสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้าสามตัวมีเจ็ด สี่เจ็ดหก หนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสามศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ด ตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้าสามตัวมี หนึ่งเจ็ดแปด สี่แปด สี่เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า เจ็ดห้า เจ็ดหก อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามากบางครั้งกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า